เรามาคำนวณการหาค่าระดับและการลงสมุดสนามกันนะครับ เราเริ่มที่ BM1 นะครับ BM คำว่า B ก็คือ bench M ก็คือ mast bench mast ที่1นะครับ หรือ BM1 เนี่ยเรามีการรู้ค่าระดับนะครับก็คือบวก 100 นะครับ ก็คือสูงกว่าระดับน้ำทะเล 100 เมตร จากนั้นนะครับเราก็เอาไม้สตาฟวางนะครับ แล้วก็เอากล้องนะครับ มาวาง ทีนี้กล้องนะครับเล็งไปที่ไม้สตาฟ BS ตัวแรกนะครับ เราเรียกว่า back sight หรือไม้หลังนะครับ ระยะนะครับจากพื้นจนถึงจุดที่อ่านได้เท่ากับ 12.64 นะครับ เราก็ลงว่า BM1 ระดับ 100 back sight นะครับ หรือไม้หลังเราเนี่ยเท่ากับ 12.64 ทีนี้นะครับเราก็หาระดับแกนกล้องนะครับ หรือ HI เนี่ยก็คือว่าตัวแกนกล้องนะครับสูงกว่าพื้นเท่าไหร่ ตรงนี้เราหาได้ยังไงนะครับ ก็เรารู้ว่าตรงตำแหน่ง BM1 นะครับ ระยะนะครับจากตรงนี้เนี่ย 12.64 เมตรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม้สตาฟไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็ทำให้เข้าใจง่ายๆนะครับ BM1 ก็คือระดับบวก 100 บวกด้วย 12.64 นะครับ ก็คือระยะไม้หลังนะครับ ได้เท่ากับนะครับ เอา 100 บวกกับ 12.64 ได้เท่ากับ 112.64 หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาสตาฟมาวางนะครับ เป็นไม้หน้านะครับ เราก็อ่านไม้หน้านะครับ ที่ตำแหน่ง TP1 เนี่ยไม้หน้าอ่านได้นะครับ จากระยะตรงตำแหน่งพื้นดินนะครับ จนถึงระยะที่อ่านไปข้างหน้านะครับ ไม้หน้าเนี่ยได้ 3.11 เราก็มาลงตรงนี้นะครับ 3.11 ทีนี้ระดับที่จุด TP1 เนี่ยเราจะหาได้ยังไงนะครับ เราก็รู้ว่าจากแกนกล้องนะครับ สูงกว่าพื้นนะครับ สูงกว่าพื้นตรงนี้นะครับ สูงกว่าพื้นตรงนี้เนี่ย 3.11 เรารู้ระดับแกนกล้องแล้วนะครับ ระดับแกนกล้องก็ระดับแกนกล้องที่เรารู้ก็คือบวก 112.64 นะครับ ที่ถ่ายจาก BM1 มา ดังนั้นบวก 12.64 ลบด้วยระยะนะครับ ไม้หน้านะครับ 3.11 นะครับ 112.64 ลบด้วยไม้หน้า 3.11 ดังนั้นระดับที่ TP1 นะครับก็คือ 109.53 นะครับ ทีนี้เราก็ไปตั้งกล้องอีกนะครับ ระดับต่อไปนะครับ เราก็อ่าน backsight นะครับ อ่าน backsight เนี่ย มาที่จุด TP1 นะครับ ระยะจาก TP1 จนถึงระยะแกนกล้องตรงนี้นะครับ 10.88 นะครับ ทีนี้ จากนั้นนะครับเราก็วางไม้หน้าที่จุด TP2 นะครับ ระดับแกนกล้องนะครับ ระดับแกนกล้องเนี่ย ตรงจุดนี้นะครับก็คือ TP1 109.53 นะครับ บวกกับ 1 บวกกับไม้หลังนะครับ 10.88 นะครับ 109.53 นะครับ บวกกับ 10.88 ก็ได้เท่ากับ 120.41 นะครับ ที่แกนกล้องตรงนี้นะครับ ระหว่าง TP1 กับ TP2 ทีนี้เราจะหาค่า TP2 นะครับระดับที่ TP2 เราหาได้ยังไงนะครับ เราก็รู้ว่าระดับแกนกล้องตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 120.41 เราก็ลบกับไม้หน้านะครับ ไม้หน้าก็คือ มันจะต้องต่ำลงมาถูกไหมครับ เป็นระยะไม้หน้า ก็เอา 120.41 ลบด้วย 2.56 นะครับ 120.41 ลบด้วย 2.56 ได้ บวก 117.85 ทีนี้เราก็ทำการตั้งกล้องอีกนะครับ เป็น backsight ไปหา TP2 ได้เท่ากับ 9.72 ก็หมายความว่า นะครับ จากหัว TP2 เนี่ย ไปจนถึงระดับแกนกล้องตรงนี้นะครับ 9.72 นะฮะ ดังนั้น ระดับแกนกล้องตรงนี้นะครับ ก็คือเอาระดับที่ TP2 117.85 นะครับ บวกด้วย 9.72 ได้เท่ากับ 127.57 นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ 127.57 จากนั้นนะครับเราก็วาง foresight ที่ BM2 จุดที่เราจะต้องการนะครับ เราอยากรู้ว่าหมุนตรงนี้เท่าไหร่ แต่เรารู้ว่าระดับแกนกล้องนะจุดตรงนี้นะครับ ก็คือ 127.57 นะครับ เราก็ลบด้วยไม้หน้าก็คือระยะ ระหว่าง แกนกล้องจนถึง BM2 เราก็ลบลงมานะครับ 127.57 ลบด้วย 3.1 ได้ 124.47 นะครับ ทีนี้เราก็ในการเช็คนะครับ เราก็ดูว่า BM2 นะครับ ลบกับ 100 ได้ 24.47 ผลรวมของไม้หลังทั้งหมดนะครับได้ 33.24 เราก็ลบด้วยกับผลรวมของไม้หน้านะครับ 33.24 ลบด้วยผลรวมของไม้หน้า 8.77 ได้เท่ากับ 24.47 นะครับ ก็เท่ากันนะครับ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อย